สวัสดีครับโอ้เปิดร้านขายกุ้ง <laughs> นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูอาชีพใหม่ต่อแต้มครับเอ่อพ่อครัวครับ พ่อครัว
พ่อครัวหัวครัว
อืมนี่กุ้ง เฮ้ยทำไมเราไม่เอาตัวเล็กล่ะ <laughs> นี่กุ้งมาจากเอ่อฉะเชิงเทราครับ กุ้งมาไกลมากกุ้งนี้ นั่งรถมาอย่างเหนื่อยหน่ายนะครับ แล้วก็มาทำสปากับต่อแต้มครับ
เกือบถึง เกือบถึงทางแยกไงครับ ครับ นั่นแหละอยู่สายมือก่อนถึงบ้านผู้ใดนะ
มันตะคิง
ก่อนถึงบ้านตะคิง ครับยังถึงมาบ้าน เขาเขาเทอ้อมบ้านเนาะ
อาบอบนวด นี่ครับ อื้อหือเดี๋ยวนี้ผันตัวมาเป็นเอ่อพ่อครัวย่างกุ้งแล้วครับอ๋อ
ย่างกุ้งพม่าโอ้ใช่ไหมวะ
ดูชุดพ่อครัวโอ้ไม่มีมงไม่มีหมวกอะไรเลยนี่ พ่อครัวเขาต้องมีหมวก
ตัดหัวเห็ดวันนี้แหละ
เดี๋ยว จริงไหม เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วพี่
อะ
เสร็จแล้ว
เอาอีก
เอาอีกกี่เที่ยว
ถ้าก่อนกินข้าวกินอะไรก่อน
เพิ่มไปเรื่อย
อุ๊ยลูกรังไงนั่นน่ะ <laughs> สบอยจะเอาน้องมะนาววิ่งด้วยถูกไก่แม่วิ่ง <laughs> เมื่อคืนนะ
ๆอืม
พี่ผมวิ่งด้วย โอ้ขับรถพี่แต่พี่จ้าง
อ่า
โอ้ยให้รถเออแต่แกว่าอะไรนะให้รถบริษัทวิ่งไปเหรอ
อืม
แล้วแกคิดอีกทีเออเอ็งจะไปขับรถเองทำไมเอ็งก็ขับรถพี่วะพี่จ้าง
อืม
ถ้าเอามะนาววิ่งก็ขาดทุนเหมือนเดิมเพราะว่ามันเฉลี่ยกันไปก็คนละสี่ห้าเที่ยวใช่ไหมน่าจะค่าแรงแกอีกอ่ะเนาะ
อืม
พึ่งเศร้าคลังเลยงอนี้ลงไปเนี่ยงอให้มันติดไฟนะ
เอ็งก็เอามันลงไปอีกเออไปข้างหนึ่งวะ
ได้ไหม
อืมได้
กับปุ๊บฮะโน
อืมก็ได้
อร่อยไหมนี่น้ำจิ้มอ่ะ แล้วทำไมคุณไม่ย่างตากแดดอะไรตรงนี้ครับทำไมไม่ยกเตาไปข้างในครับ
อ๋อ ก็ต้องแกให้มาย่างตรงนี้
โอ้
ซื่อตรง
เป็นคนตรง
อืม
ย่างตอนนี้
อย่าขับรถเด้อพี่ เดี๋ยวเตลิดโค้ง
ตรงเกิน
เจ้านี่เนาะ
ตรงนี้
ขับไปจน
ยังครับพี่ใหญ่
ฉะเชิงเศร้าแล้วกลับมาขับล็อกกี้ยังหลงเกียร์
ขับมาตอนรถผมใส่เกียร์ถอยเลยว่ะ
ลงเกียร์ใส่ลงเกียร์ใส่
ไม่ได้ลงเกียร์เอ้ยเรียกใส่ลัดเกียร์
ไม่ไม่มันไม่ไม่ไม่ได้รัดไปหน้านะ รัดถอย
มันหลวมแรงบ่
ไหน
อืมไม่รู้ว่ามันเป็นล็อกเหมือนกันแต่ว่ามันล็อกล็อกล็อกสองกับล็อกสี่มันอยู่ชิดกันเลยคันเนี้ย
มันถึง บ่ อืม
ถ้ารถผมมันอยู่ห่างเนาะมันอยู่แบบ
เออรถรถนนห่างดิ
ห่าง
ตัวนี้มันอยู่ชิดกันเลยวะ
คันนี้มันอยู่ชิด
ไหน
เลยนิดหนึ่งคือเตลิดไปเกียร์สี่เลยใช่ไหม
เออ
ไม่มันแบบมันมันถ้าถ้าใส่สี่ปุ๊บ ถ้าถ้าถอนออกมาแล้ว ยัดสี่อีกครั้งมันจะเป็นสองเลย
อืม
ไม่รู้อ่ะ ผมตอนผมขับอยู่นั่นน่ะ
ว่าที่หยังก็
มันก็จะ อ้อยอ้อยเกียร์สี่เกียร์สอง
สุกยังนี่
ยังให้มัน อันนี้มันมันยังมีเลือดอยู่ในหัวอยู่เลยพี่
ไฟมันไม่แรงไง
เชฟอะไรไม่รู้กุ้งสุกหรือไม่สุกนี่พี่
ไม่รู้เลย
นี่แต่แกบอกว่าไม่ต้องปิ้งนะกุ้งกุ้งเนี่ยพอปิ้งแล้วลวก
ไปไปไปซื้อ ไปซื้อลูกชิ้นมาปิ้งขายมาแบบ ตอนเย็นอะไรเงี้ยฮือ
เออปิ้งค้างก็หน้าบ้านเลยเนาะ
เอาเราก็ได้ยืนปิ้งแล้วก็เอาเราก็ไม่ต้องขายก็ย่างกินเองด้วยปิ้งขาย
ขายได้นะ
หารายได้พิเศษเหรอ
เอาไหมไปซื้อเนาะ
เออ ได้กระไรดิ
นี่ไงกล่องโฟมก็มีแล้ว
ห้าสิบบาทห้าสิบบาท
อืม
เสียบ ขายไม้ละห้าบาทนะห้าสิบบาท
เออ
เสียบลูกละ เอ้ย
ไป
ไม้ละสามลูก
เดี๋ยวเย็นนี้พาไปซื้อแล้วก็ติดป้าย
ขายไม้ละห้าบาทอู้
เอาไหม
กระไรต่อถุงเกือบห้าสิบอะ
ว่าแบบซื้อ
ไลฟ์สดเลย ไลฟ์สดขายเนาะ
เออไลฟ์สดเออไป
คนมาเต็ม
เดี๋ยวเย็นนี้พาไปซื้อลูกชิ้นมา
เออ
แล้วเราแล้วไม่ต้องใส่ตู้ตู้อันนี้ก็ได้เนาะแล้วก็เขียนว่าลูกชิ้นอะไรอย่างงี้เนาะลูกชิ้นย่าง
ขายลูกชิ้นปิ้งไม่ค่อยมีใครปิ้งหรอกลูกชิ้นบ้านกรวดอะ
เออ ลูกชิ้นปิ้งเนาะ
ส่วนมากเป็นทอด
แล้วน้ำจิ้มล่ะ
ฮะ
น้ำจิ้มล่ะ
<laughs> น้ำจิ้มรุ่นนี้ไม่มีสูตรครับ ซื้อมาจากทุกร้านมาผสมกัน
อ่ะ <laughs> เอาจริงๆเหรอนี่
ไม่รู้เลยน้ำจิ้มอะ
น้ำจิ้มล่ะ นี่เออเดี๋ยวเย็นนี้พาไป แล้วก็ปิ้งเออเออลูกชิ้นปิ้งครับขาย
อืม
เออ ลองดูวันหนึ่งมันจะรุ่งนะหน้าฝนเปลี่ยนอาชีพ
ใครเป็นนายทุน
ผมนี่แหละ
เออ
อ่า เย็นนี้เนาะ <laughs> เนี่ย ขายตรงนี้แหละเนาะ
พี่เป็นคนปิ้งนะเจ็ดสิบสามสิบ
ฮะ ฮะโอ้
เฮ้ยแปดสิบยี่สิบอะ
อ
กำไรร้อยหนึ่งพี่ยี่สิบเองเป็นนายทุนนะเองเอาแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ืม เนี่ยก็ต้องดูของก่อนว่าซื้อหมดเท่าไหร่
เอาไม่ใช่
เอาเตานี้ปิ้งนะ แล้วตะแกรงอ่ะ
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกับทุน
ต้องขัดตะแกรงเดี๋ยวลูกค้าเอ็มนะซื้อ
กล้ามเห็นยังโอ้โหของกูกินบาดทะยักไหมวะ
เอาจริงนะนี่เย็นเนี่ย
เออทำเล่นทำไมเรื่องจริง
แล้วแล้วก็เอาโต๊ะนี้ไปตั้งแล้วก็กล่องโฟม ไม่มีทุนซื้อตู้กระจกครับ <laughs> อุ้ยถ้ามันรุ่งนะมันต้องขับรถดำเลยเนาะปิ้งขายจำจุดเช็คอินนั่งกินเฮ้ย
อืม
เอ้ยคิดไปไกลนะ
ลูกชิ้นยืนกินรถดัมซิ่งเท่าหนึ่งเอง
เอออุ้ยพูดไป คืออยู่เด้
อืม
ลูกชิ้นยืนกิน เออเย็นนี้เนาะเดี๋ยวไปซื้อ อ่าเย็นนี้เดี๋ยวเราชมร้านเอ่อลูกชิ้นนะครับเฮ้ยเราต้องไปเตรียมของก่อนดิพี่ไปซื้อของอย่างเงี้ย
ครับครับ
มันตกถุงละเท่าไหร่วะลูกชิ้น
ห้าสิบบาท
เอาแค่ เอาแค่วงกลมกับไอ้ฮอทดอกก็พอมั้ง
สี่สิบห้า ซื้อเยอะ ซื้อเออซื้อเยอะมันอยู่ประมาณสี่สิบห้าบาท
แค่นั้นแหละ อืม
ต่อถุง แต่เสียบได้ถ้าขาย ถ้าขายหมดถุงก็ประมาณร้อยกว่าบาทได้ร้อยกว่าบาท
แล้วเราก็ต้องซื้อไม้มาด้วยเนาะ
เออไม้แพงหรอไม้ยี่สิบบาทได้เป็นพัน
เนาะ เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาพี่แต้มไปซื้อครับ ครับอะไรนะครับ แล้วก็ซื้อตะแกรงใหม่แค่นั้นแหละ แล้วก็เขียนป้าย
เออซื้อตะแกรงเนี่ยมันประมาณสามสิบเก้าบาทหรือร้อยเก้าบาทเนี่ยแต่ตะแกรงเลดดีกว่า
แล้วก็อืมแล้วก็ เออเอาป้ายมาติดตรงกล่องโฟมครับ ลูกชิ้นปิ้งโทหนึ่งอ่า
ทำจริงนะนี่เออเพราะมันไม่ได้ทำยากอะไรเลย
เออจริง เออไม่ถ้าไม่มีคนซื้อเราก็
แล้วลูกชิ้นต้นทุนมันต่ำประมาณสองร้อยก็โอ้ขายจนเบื่อ
เออ ไม่เราเราก็เราก็แบบ เราก็เราก็แบบทำเล่นๆไง ถ้ามีคนซื้อเราก็ เออเออ
ถ้าไม่มีคนซื้อก็แกล้มไปเรื่อยเนาะ
เออ
ใครแกล้มคิดเงินนะ
อย่าเอาแต่สองอย่างพอเนาะลูกชิ้นวงกลมกับ
อืม ลูกชิ้นสองอย่างแล้วก็กะหล่ำปีมาหั่นน้ำจิ้มก็
อืม เนาะพี่อะเป็นคนทำเด้อ
เออ
ฮะทำได้ไหม
ได
เอ้อกำไรออกก็ไปงาน ถ้าไม่มีกำไรก็ทำกินเล่นครับ <laughs> แล้วป้ายล่ะ ป้ายล่ะเราเขียนว่าอะไร
ถูไป ไม่ได้ยากหรอกไป
เอากระดาษเขียนว่าอะไร
เออ
ฮะ
ฮะ
ไม้ไม้ละห้าบาทอย่างนี้นะ
เออลูกชิ้น
ไม้ละห้าบาทพอเนาะ
ลูกชิ้นปิ้งเหรอ
ไม้ละห้าบาทพอ
เออนั่นแหละอ๋ออ๋อ
เห็นไหมดูมันเปิด TikTok นะ
สอบกันโทรศัพท์แล้วไม่ได้
เชื่อไหมเมื่อคืนอ่ะ ผมอยู่บ้านละหองเนาะแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนผมที่มันรู้จักวัยรุ่นอ่ะมันชื่อแฟนตา มันโทรหาคุยกันเป็นชั่วโมงเลยโทรศัพท์ผมอ่ะ <laughs> ไปห้าทุ่มแล้วมันยังไม่นอนเนี่ยวัยรุ่นอ่ะ เล่นโทรศัพท์มันก็เลยเล่นเฟซ
มันทำ
พี่แล้วเดี๋ยวเย็นนี้พาเปิดร้านลูกชิ้น
หนู
เออเอาจริงๆพูดจริงนั่นนี่
เฮ้ยบาลูขมูก็เคลมตัวของเราเมียแต่ปีนี้ก็เคลมตัวเลย
เออ
ว้าวเยอะมากเลย
ต้องเขียนบัญชีไว้เลยนะ
ฮะ
ถ้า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 จะกินเหล้าด้วยตอนย่างอะตอนปิ้งอ่ะ
เออ
ต้องต้องเขียนบัญชีไว้ เป็นชื่อเหมือนกับตอนวิ่งดินแล้วก็ใครกินไม้หนึ่งก็ขีด กินไม้หนึ่งก็ขีด
อืม
แล้วก็มาเฉลี่ยจ่ายค่าลูกชิ้น
อืม
ทำดีไหมครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเย็นนี้เปิดร้านลูกชิ้นถ้า ถ้าดีก็คอมเมนต์มาว่าจะให้เปิดไหม เดี๋ยวผมจะเป็นนายทุนปุ๊บซื้อมา ถ้าว่าถ้าถ้าวันแรกไม่ผ่านเฮ้ยมันเอ้ยมันก็ต้องไปเปิดรายวันดูเลยเนาะน้องพี่แต้มเนาะเสียบอย คิดยังไงว่าเย็นนี้จะเปิดร้านลูกชิ้นปิ้งขายตรงนี้
ใครใครใครจะ
ฮะผมเนี่ยจะซื้อมาแล้วให้พี่แต้มปิ้งขาย
อ๋อ
ฮะ
ได้อยุ่เนาะพี่บอยเนาะ
ได้อยู่เองอ่ะเองอ่ะได้คลิปอยู่
เนาะ ไม่ไม่ก็แบบหาหาแบบถ้าพี่แต้มเป็นคนย่างก็แบบแบ่งกันไง ถ้าแบบขายได้อะไรเงี้ย
ไม่ก็กรีดยาง
อ๋อ
แล้วถ้าถ้าถ้าขายไม่ได้ก็ปิ้งกินอะไรเงี้ยเอาไหม
โอ้ยสี่สิบสามสิบ
มันก็ work อยู่นะ
พี่แล้วพี่จะแบบ
อ่ะ
เห็นด้วยไหม
เห็นด้วยอยู่
เนาะ
พี่ว่ากำไรไม่มีแน่นอน
<laughs>
ขาดทุนไปกับคนย่างหมด
เฮ้ยพี่มันต้องแต่งตัวดูดีดูดีแบบเอ้ยใส่ชุดสูทอะ
เฮ้ย มันต้องใส่ มันต้องใส่เนคไทแล้วเว้ย
พอเออแต่เราต้องเรียกยูทูบเบอร์มาซื้อก่อนเนาะแบบพวกแซมวิ่งอะไรมาอุดหนุนก่อน เอ้ยยันนี่แหละนี่ อันนี้ อันนี้เป็นที่ใส่ลูกชิ้นนี่อ่าเอาไหมพี่บอย
อืม
ช่วยกันเนาะฮะ <laughs> ลูกชิ้นย่างโทหนึ่งเออลูกชิ้นปิ้งเหรอ
อืมชิ้นปิ้งยี่หน่อยซอยเองจะเอาลูกชิ้นย่างเลยฮะ
ลูกชิ้นปิ้ง
เอ
โอ
อ
เคครับจัดไปเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวจะพาพี่แต้มไปซื้ออุปกรณ์ครับอื้อหือ
อุ้ย บอลเปิดอะไรนะ
มันจะเป็น
อันนี้เอาพูดจริงนะนี่ไม่ได้พูดเล่นนะนี่พี่
มันเละเนี่ยทับกันมากหรอวะ
ขี่มันแตก
พี่แต้มพูดจริงนะนี่
เฮ้ยขี่
เออพูดเล่นเลย
อ้าว
ขี่มันแตกดิ
ไม่ได้พูดแค่เอาคลิปแต่พูดว่าพูดจะทำจริงเลย
ไม่ที่จริงอ่ะ ถ้าเราจะทำอ่ะ เราควรจะไปซื้อนู่นนี่นั่นมาไว้เลย
อืม เออ ก็นั่นแหละก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปซื้อตอนประมาณบ่ายสองบ่ายสามเนาะ
ทำอะไรทันมาซื้อใบายสองใบายสาม
เอา
เอ๊ะจะเปิดขายห้าโมงเย็นไหมนนท์
เอาแล้วพี่จะเปิดขายตอนไหน
แต่บ่ายสาม บ่ายสามสี่โมงเขาก็เปิดได้แล้ว
เออ เดี๋ยวพาไปซื้อตอนแบบเลยเที่ยงอ่ะบ่ายหนึ่งแล้วก็มานั่งเสียบไม้ แล้วก็เอาไว้ในกล่องนี้ซื้อน้ำแข็งมาใส่เนาะเฮ้ย
น้ำจิ้มแบบ
พี่ทักบอกเมียด้วยได้อาชีพใหม่แล้ว
เนี่ยอันนี้
น้ำจิ้มซีฟู้ด
หน้าฝนไง
ชวนกันอยู่
เอ้ยหน้าหน้าฝนเราก็เปิดไง พอพอฮะ
ถ้าขายดีปุ๊บย้ายสำนักไปหน้าบ้านคนเดียวเลย
ฮะ
หน้าปั๊มเขียวอ่ะ
ไม่มีคนไปซื้อคือก็จะจำแค่ว่าร้านอยู่ตรงนี้
ไม่ก็เอาขโมยขโมยป้ายไปด้วยเลยน้อง
ฮะ อ่าแล้วแต่พี่
เฮ้ยนี่นี่นี่ดึงป้ายเนี่ย ดึงป้ายนี้เป็น
พี่บอยแล้วลูแล้วน้ำจิ้มล่ะ
น้ำจิ้มซื้อเลยเนาะสำเร็จ
อืม
ไม่งั้นรั่วเตอะ
เต้เลย
แล้วมันจะอร่อยบ่
มันต้องให้มันสูตรเราเหรอเนาะใครก็เด็กใครจะเด็กก็เด็กกูไม่คนทำไม่เด็ก
อร่อยเหรอ
มันจิ้มสูตรโทนหนึ่ง
เออเนี่ย ผมยังงงว่าเอาจะเอาน้ำจิ้มยังไงดีวะพี่
เออน้ำจิ้มมันทำไม่ยากหรอกนนท์
เปิดดูใน YouTube ก็ได้มั้งเนาะ
คิดว่านะ เจ๊งแต่คราวนี้แล้วแหละ
แล้วก็ลองชิมดูก่อนนะ
เออ
เออเฮ้ยแผนการแบบเปิดธุรกิจใหม่ครับ ร้านลูกชิ้น เออ โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
มีร้านแล้วล่ะ